สวัสดีครับ วันนี้ ผ่านมาทาง ด้านนี้ก็มีสระบัว ที่มีดอกบัว บานอยู่เยอะเลยนะครับแล้วก็ สีสันสวยงามมากนะครับ เป็นดอกสีชมพูอ่อนๆมีทั้งดอกตูมดอกบาน บัวตูมบัวบานนะครับ อันนี้เป็น คูน้ำที่อยู่ติดกับถนนนะครับ ของ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะ อันนี้เป็น ดอกบัวตูมนะ ใกล้บานแล้วนะครับ ใกล้ออกไปก็ อันนี้บานเต็มที่แล้ว เสียงนกที่ได้ยินไกลๆก็คือ นกเอี้ยงนะฮะนกเอี้ยงธรรมดา ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า common miner นะครับ มีอยู่ทั่วทุกภาคนะของประเทศไทยนะครับ ไกลออกไปก็นู่น เนี่ยหลัง บึงบัว ก็จะเป็น ที่นานะครับ ข้าวก็ยัง เป็นข้าวกล้าอ่อนๆอยู่นะครับ ทีนี้ผมมาผมก็เลยมาเก็บ ไอ้ ลูกบัวไปปลูกด้วยนะครับ อันนี้เป็น ลูกบัวที่แห้งแล้วนะครับ ข้างในก็จะมี เมล็ดแบบนี้นะครับเมล็ดบัว กล้องจับได้ปะ ครับ เมล็ดบัวเราก็สามารถเอาไปปลูกได้นะครับ ที่ง่ายก็คือการที่เรา ตัด ตรงบริเวณ หัวด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เป็นอย่างนี้นะ หัวมันจะมีด้านที่ เป็นบุ๋มๆแบบนี้นะครับ จะซูมให้ดูนะ บุ๋มแบบนี้ เราจะตัดด้านนี้นะครับ ตัด ด้วยกรรไกรหรือว่า ถูกกระดาษทรายนะ เดี๋ยวระวังเวลาตัดด้วยกรรไกรอย่าให้มันกินไปถึงเนื้อของเม็ดบัว แล้วก็ อีกด้านก็จะเป็น นูนๆแบบนี้นะแหลมๆด้านที่มัน บุ๋มๆแบบนี้นะ คือพอเราใช้กรรไกรตัดแล้วก็ แช่ในน้ำ ใส่ไว้ในแก้วน้ำดื่มก็ได้นะใส่น้ำให้เกือบเต็มแก้ว แล้วก็เปลี่ยนน้ำทุกๆวัน ภายใน 3-4 วันเนี่ยไอ้ใบบัวหรือยอดบัวมันจะแทงออกมา ทางด้านนี้นะ แล้วก็เราก็เปลี่ยนน้ำทุกๆวัน พอ มันมียอดออกมาประมาณสัก 3-4 นิ้ว เราก็เอาไปลงกระถางได้นะครับ ไปลงกระถางที่เราเตรียมไว้อาจจะเป็นกระถางเล็กๆมีน้ำ ไม่ลึกมากนะมีดินประมาณสัก 2-3 นิ้วแล้วก็น้ำที่อยู่ บนผิวดินก็ มีความลึกประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ แล้วก็เวลาเราปลูกเนี่ยให้ใบมันอยู่เหนือน้ำนะครับ คือเราดูเช็คดูว่าอย่าให้น้ำมัน มากเกินไปนะครับ หลังจากนั้นสัก 2-3 อาทิตย์มันก็จะมีใบออกมา 2-3 ใบนะ เราก็ไปลงไปปลูกที่สระได้นะครับ เวลาเราปลูกที่สระนี้ก็ไม่จำเป็นต้องลงไปที่น้ำลึกนะลงไปปลูกที่บริเวณขอบสระก็ได้นะ ขอบสระที่มีน้ำ พอบัวมันโตขึ้นมากๆเนี่ยมันก็จะเลื้อยลงไปเองนะครับ ดังนั้นเราปลูกอย่างนี้โอกาสติดก็จะเยอะ ครับ บรรยากาศนะครับ หามุมสวยๆ